สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องนะครับ การขอบ้านเลขที่นะครับ ว่าขอตอนไหนนะครับ เราจะขอบ้านเลขที่ตอนไหนดีนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปขอบ้านเลขที่มานะครับ ก็เพิ่งนึกได้นะครับ ว่าเฮ้ย เราใกล้จะยื่นกู้แล้วนี่หว่า บ้านเลขที่เรายังไม่ได้ขอเลยนะครับ ตอนนี้ก็บ้านได้ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับรั้วก็ก่อฉาบเสร็จแล้ว บ้านก็กำลังทาสีนะครับ แล้วก็วันนี้กำลังเทพื้นรอบบ้านนะครับ เทพื้นลงรถ นะครับ เมื่อวานได้ไปขอบ้านเลขที่นะครับ ก็ผมไม่รู้นะว่าใช้เวลานานหรือเปล่านะครับ ก็โทรถามผู้ใหญ่ที่เราสร้างบ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาว่าน่าจะประมาณถ้าเอกสารครบยื่นเรื่องเร็ว ก็น่าจะอาทิตย์2อาทิตย์หรือเปล่านะครับ อันนี้เดาเอานะครับ ก็ต้องใช้อย่างแรกเนี่ย ใช้บัตรประชาชนเราสำหรับที่เป็นบ้าน ไปที่อนามัยนะครับ อนามัยหมู่ที่เราอยู่นะ บางคนก็งงนะครับ ขอบ้านเลขที่บ้านไปอนามัยทำไมตอนแรกก็งงนะครับ ก็ที่อนามัยเขาแจ้งว่าเหมือนกับว่ามีกฎบ้านต้องมีส้วม แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านก็มีส้วมทุกหลังแล้วนะครับ เหมือนกับว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไม่แน่ใจอะครับ พูดไม่ถูก นะครับ พอไปอนามัยเสร็จ ก็ต้องติดสุขภัณฑ์นะครับ หรือไม่ก็ เอาสุขภัณฑ์ตั้งไว้ก่อนเฉยๆนะครับ อาจจะยังไม่ได้ยาแนวจริงนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็จะมาถ่ายรูปบ้าน ถ่ายรูปห้องน้ำนะครับรูปห้องน้ำก็ต้องมีสุขภัณฑ์ด้วย มีชักโครกด้วย ผมก็วันนี้ก็ เอาชักโครกซื้อชักโครกมาตั้งไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านจะมาถ่ายรูป แล้วก็ ออกเลขที่บ้านไปที่อำเภอ น่าจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มั้ง นะครับ ก็ในการยื่นกู้ต้องมีว่าเลขที่ด้วยนะครับ ก็ขอไว้เนิ่นๆนะครับ ขอไว้บ้านสักประมาณ 90% เนี่ย เราก็ขอไว้นะครับ เวลาบ้านเสร็จยื่นกู้เราจะได้บ้านเลขที่พอดีได้ทะเบียนบ้านพอดีพร้อมยื่นกู้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ